เมื่อวานเห็นไปประชุมมาอัปเดตเป็นไงบ้างคะ
ก็ประชุมแบบใหญ่มากเลยค่ะ แล้วก็คงเป็นเป็นครั้งสุดท้าย เพราะว่าจะเดือนหน้าแล้วเนาะก็จะแต่งแล้วค่ะ ก็ครบทุกคนเลยมีพี่ก้องมีเอ่อทีม planner อะไรแล้วก็ทางโรงแรมอะไรก็คือมากันครบหมดเลย ก็ถือว่าจบ
พอพอบอกอะไรได้ไหมคะ
บอกอะไรเอ่ย
สถานที่ได้ยังสถานที่บอกได้ยัง
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บอก
เดี๋ยวมาบอก
แต่ตอนนี้ก็คืบหน้าไปแล้วเก้าสิบหกไหม
เก้าสิบตอนนี้เสร็จหมดแล้วค่ะ
อย่างในละแล้วที่ประชุมกันมีอะไรที่แบบว่าไม่ลงรอยกันไหมบางเห็นไม่ตรงกัน
มีเรื่องดีไซน์ ใช่ค่ะ เพราะว่า ตอนนี้สิ่งเขาทำอลังการมาก ดีไซน์สวยมากค่ะ แต่ว่า แขกของเราอ่ะ เยอะมาก
เท่าไหร่ประมาณ
ตอนนี้แบบเป็นพันแล้วอะค่ะ ใช่เราไม่รู้เลยจริงๆว่าจะเยอะขนาดนี้ ตอนแรกเราก็คิดว่าแบบสี่ร้อยอะไรอย่างเงี้ยพอ list ไป list มาเป็นพันเราแบบเอ้ยแล้วโรงแรมก็คือเราเลือกแบบไม่ได้ใหญ่มาก ก็เลยโอเค
ต้องเปลี่ยนไหม
ต้องเปลี่ยนลาดกระมังนะ
ก็ตอนนี้อันนี้แหละคือปัญหาค่ะ ว่าว่าจะทำยังไงให้มันแบบ ดูแล้วอบอุ่นไม่อึดอัดค่ะ
แล้วแล้วหมากเขาหนักใจไหมคะเพราะว่าคิมบอกว่าคิมไม่ได้ทำอะไรเลยหมากหมากเนี่ยมีหนักใจไหม
ไม่
แต่งานแต่งานนี้เหมือนคิมยกให้พี่หมากเขาจัดการเลยใช่ไหม
ยกให้ทุกคนทำหมดเลยค่ะ
ปกติเขามีแต่ผู้หญิงจัง
ทำไมเรา
คิมจัดไปแล้ว
แล้วอิตาลี
ใช่คิมจบงานแล้ว เหลืองานที่นี่ก็คือเหมือนแบบ เตรียมตัวมาฉลองกับพี่ๆทุกคน เตรียมตัวมาปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ย มา celebrate
กี่ชุดกี่ชุดคะงานนี้
สามค่ะ
เอาค่ะ
อย่างอย่างงานที่ไทยมีอะไรที่กังวลใจอะไรอย่างนี้ไหมที่แบบ
ก็มีเนี้ยแหละค่ะ ว่ากลัวว่าสถานที่จะไม่พอ แต่ว่า แต่ก็คิดว่าน่าจะลงตัวแหละ
มีเซอร์ไพรส์นี่จะมีเซอร์ไพรส์ด้วยไหมคะ
เซอร์ไพรส์เหรอ
ค่ะ
ไม่รู้ว่าเรียกว่าเซอร์ไพรส์หรือเปล่า อาจจะต้องรอดู
หลายๆคนแซวว่าแบบที่นู่นก็น่าจะสิบล้านที่นี่ก็น่าจะประมาณสิบล้านงานแต่งงาน
ไปแล้วค่ะ
เกินไป
เท่าที่มี เท่าที่ไหวแล้ว
เออ
เพราะว่าเราจัดเต็มไปแล้ว
แต่ว่าก็เต็มที่
ก็อยากให้สนุก อยากให้เป็นงานแต่งงานที่สนุก แล้วก็ทำให้ทุกคนแบบ happy
มันยังมีความตื่นเต้นไหม ยังมีความตื่นเต้นอยู่ไหม
ตอนนี้ไม่นะ แต่ว่าใกล้ๆอาจจะ
อย่างงานนี้ค่ะมีคนที่ไม่อยากให้เกิดที่มาเก็บไว้ไหม มีเก็บไว้แล้ว
แล้วเราจะบอกได้วันไหนคะ จะจะจะบอกรายละเอียด
อ๋อเดี๋ยว ปลายเดือนนี้ ยังไม่ได้เปลี่ยนแต่ว่าถามแล้วอาจารย์เขาบอกว่าเปลี่ยนได้ แต่บอกยังไม่เปลี่ยน ก็เลยก็เลยลงไปแบบนั้นแต่ว่ายังไม่ได้เปลี่ยน
อ่ะถามเรื่องแหวนเลยแล้วกันแหวนมากกี้ที่เจอป่ะสรุปคือไปดูหมอดูไหนให้บ้างหรือไง บอกอ่ะ
อ๋อ
แล้วหมอดูก็บอกว่าจะเจอเหรอ
ใช่หมอดูบอกว่าจะเจอแล้วก็จะเป็นผู้ชายด้วยที่เอามาให้แล้วที่ก็แบบเฮ้ย ถามหน่อยเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่เอามาให้นางก็บอกว่าเออว่ะผู้ชาย ผู้ชายที่แบบติดต่อเรื่องอะไรสักอย่างมาเอามาให้
เราไปดูให้เพื่อนใช่ไหมไม่ได้พามากกี้ไปไปดูให้เพื่อน
หรอแล้วแล้วบอกพี่กี้ว่าไงบ้างบอกเฮ้ยแบบ
แบบเฮ้ยคนนี้ใช่อะไรอย่างเงี้ยทำไมแม่นอ่ะ หน้าไม่คิดไม่ หน้าคล้ายกัน
อันนี้เป็นหมอดูประจำตัว เป็นหมอดูประจำตัว
ไม่อะค่ะก็คือแบบเหมือนคนรู้จักแล้วก็เพื่อนอะก็เลยไปถาม แล้วคิมก็เลยบอกกี้ว่าแบบเออหมอดูบอกอย่างนี้อย่างนี้นะ
อ่ะเดี๋ยวเปิดวาร์ปหมอดูได้ไหมคะ
เปิดว่า
เปิดวาร์ปเปิดวาร์ปหมอดู
ก็ลองดูได้
ก็เป็นแบบแม่หมอไปแล้ว ไม่เห็นหนักแซว
คิมอะชอบดู ชอบดูอะค่ะชอบดูไปเรื่อย
เราชอบดูอะไรเราแบบดูว่าอนาคตจะเกิดยังไงหรือว่ายังไง
ไม่ได้เอาจริงๆคิมไม่ได้ดูเรื่องความรักนะคะแล้วก็ไม่ได้แบบอะไรอย่างนั้นแต่ว่าดูเพื่อแบบ ต้องมีอะไรต้องระวังไหม อะไรอย่างเงี้ยก็จะค่อยๆระวังตัวอะไรอย่างงี้มากกว่า
ไม่งมงาย
ไม่ ไม่รู้ งมงายไหม งมงายแหละ
เชื่อเชื่อแหละ
แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
เออ
ถ้าทักไม่ดีก็ไม่เชื่อ
โอเคขอบคุณค่ะแต่ระวังแหวนนะ
ขอบคุณค่ะ ฮะ
กลัวมากเลยอ่ะ
ต้องไม่ถอดเลยอ่ะ
ระวังแหวน